ลงมาเร่งเร่งเร่ง
วันสำคัญเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เดี๋ยวเริ่ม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 
หนึ่งพฤษภาคมตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ สี่พฤษภาคมตรงกับวันชาตรมงคล
รู้สึกว่าไม่ค่อยดันขึ้นมาน้ำ
ห้าพฤษภาคมวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
ลงวะ
พระองค์เจ้าอาทิตยาธร
ตอนแรกไม่ดันเลย ไอ้นี่กด
ติติคุณ
เดี๋ยวนะให้เอาออกนี่ออกก่อนเลยเอาใหม่เลย
แปดพฤษภาคมวันกาชาดสากล สิบพฤษภาคมตรงกับวันพืชมงคล
เอออันนี้มีแรงไอ้อันนี้มันเอ้ปั๊มมันจะได้ปั๊มมันขึ้นลงขึ้นลงให้มันแบบว่า
สิบสองพฤษภาคมวันพยาบาลสากล
ให้มันขึ้นตัวไอ้ไอ้ที่มันคันคันอยู่
สิบเก้าพฤษภาคมวันอาภากร
ใช่ป่ะ กดดูไหนวะ
ลมไม่มีนี่มันลมใบพัดไม่พัด
ยี่สิบสองพฤษภาคม
แต่เงี้ย
เนี่ยพี่มีตัวเล็กเนี่ย
วันคณะรักษาความสงบแห่งชาติและตรงกับวันวิสาขบูชา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย อันนี้อาจจะไปนี่
ไม่ลงแล้วนะเนี่ย
อย่างก็ลงไปก็ลงลงช่วยไปเลย
สามสิบพฤษภาคม ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคต
ว่า
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
อ่าเดี๋ยวอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวว่า
และวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ
ถ้าตอนนี้มันปรับได้วัน
คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ไอ้มีนิ้วอ่ะ
ตรงกับวันงดบุหรี่โลก
ไม่ใช่ได้นะเล่นเราเดี๋ยวไอ้เนี่ยอันนั้นใส่ดันอยู่อันนี้เรารู้มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแรงดัน